เดี๋ยวหยดติ๋งๆเลยหยดติ๋งๆเลยเห็นไหมรู้สึกทันทีว่าเปียกมันนิ่มขึ้นไม่ต้องทายาเลย
อืม
มันนี่ออกไปเรื่อยอย่างนี้ตลอดเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ข้างนั้น
ปลูกยางใส่ปุ๋ยมานี่820ห่อแต่มาเจอตัวนี้โอเคเมโนกานี่ใส่ได้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่สวนยางพ่อสมบัติบุตรนอกนะคะ ว่าได้ใช้อะมิโนก้ากับต้นยางที่มีปัญหานะคะ หน้ายางตายไม่ออก แล้ววันนี้มาดูผลพิสูจน์เดี๋ยวให้พ่อสมบัติว่าใช้แล้วกับยางต้นนี้มีปัญหายังไง
ยางต้นนี้นี่ปลูกมาไม่เคยได้น้ำยางจักเถื่อ
เออ
มันตายยืนตายเฮินยางตายหนึ่งกันแหละ
อืม
ต้นกันใหญ่นี่ไม่ยางออกที่นี่
เออ
ก็เลยเอาปุ๋ยตัวนี้มาหว่าน
ปุ๋ยอะมิโนก้าเฮานี่เนาะ
ปุ๋ยเมโนกานี่ว่านนี่บ่ต้องไปว่านพุ่นเห็นเม็ดอยู่ว่านนั่นลองเอามันเลย
เห็นเม็ดอยู่นี่ เออนี่มีเม็ดปุ๋ยนี่ครับนี่เม็ดปุ๋ยนี่
พี่ เต็มที่พี่เน้น
ค่ะ
ได้ ต้นไหนมันตายหนึ่งถ้าเน้นได้อย่างเดียว บ่เกิน บ่หอดถึงเดือนซ้ำ
เป็นที่ไหนบัดนี้
น้ำยางมีแล้ว
โอ้ว่านไปบ่ฮอดเดือนน้ำยางมี
นี่ แล้วก็เต็มอีกด้วยเนี่ยเห็นมัน
อันนี้จักมีดดิพ่อ
มีดเดียว
มีดเดียวอันนี้คือมีดที่หนึ่ง
อันนี้กรีดไปตะก้อนมุ่นอันนี้กรีดมาขึ้นนี่
มืออันนี้ มือกรีดเมื่อคืนนี้เห็นไหมคะต้องงัดออกจากโปเลยนะพ่อ ยางต้นนี้นี่ปลูกมาจากปีแล้วพ่อ
ปลูกมาได้15 ปี
มีปัญหาก็คือยางมันตายหนึ่ง
แมน
มันบ่ออก
โอ้ยางละหนึ่งมีต้นใหญ่ๆเสียดายพี่น้องเอ้ยมาเอาปุ๋ยนี่มาใส่แล้วมันสิขึ้นมาหมดนั่นแหละซุ่มนี่ใหญ่หั่นแหละเสียดายมัน
ยืนยันจากปากพ่อตืดเลย
แน่นอนรับประกัน
ค่ะ
อยู่อำเภอนาด้วง อยู่บ้านท่าสะอาดจังหวัดเลย
พอสมบัติได้ใส่อะมิโนกาแล้วรู้สึกเป็นยังไงพ่อประทับใจ
รู้สึกว่า อยากให้เชิญชวนอยากให้คนใส่นี่ล่ะว่าเจ้าของมันได้ผลแล้ว ผู้ใดบ่เคยใส่ก็มาใส่ลองเบิ่งกันบ่เสียเอาจังใดเอาผมรับประกันก็ได้
เออ
ปลูกยางใส่ปุ๋ยมานี่820ห่อ ยี่ห่อแล้ว แต่มาเจอตัวนี้โอเคเมโนกานี่ใส่ได้เลยเดี๋ยวนี้ผมนี่ว่านแห้งๆไว้
เออ
ตั้งแต่ ก่อนพุ่นประมาณ เดือนก่อนพุ่นบัดนี้ฝนของก็ตกค่ำรู้สึกว่ามัน เปียกนิ่มตั้งแต่พุ่นมาเลยบ่ต้องการผลเลย
เออ
สามารถว่านแห้งได้
เออ
เปียกมันนิ่มขึ้นแล้วก็นิ่มมานิ่มนิ่มตลอดเลยบัดนี้บ่ต้องทายาเลย
โอ้
เนี่ย
อันนี้กรีดตั้งมือหึงเดี๋ยวพ่อ
กินมันขึ้นนี่
กรีดมือขึ้นนี่ตอนนี้ยังหยดอยู่นะค่ะ
หยดยังหยดยังไอ้ปุ๋ยตัวนี้มันที่ออกมัน ออกไหลเรื่อยๆเฝ้าออกเฝ้าเบิดมันที่ออกไปเรื่อยยังที่ตลอดเลย
มีสม่ำเสมอไล่ตลอด
ไหลอยู่ยังซี่น้ำยางข้นนี่หนักอีกซ้ำบัดนี่ สามตานี่โอ้ย จังซี่เลยน้ำหนักนี่บ่ต้องห่วงเลย
เออ
โจมบ่ขึ้นเลย
ค่ะก็ยืนยันจากปากพ่อตืดเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อตืดนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณพ่อตืดหรือพ่อสมบัติ แล้วเป็นผู้ที่ได้ใส่อะมิโนกาอาหารพืชของเฮาจริง ๆนะคะก็เลยอยากมาบอกพี่น้องว่าผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องยางนี่ใส่โลด
เฮ็ดเบิ่งซื่อๆนี่สามตัวใหญ่ๆนี่มันออกเบิดนี่
ค่ะ อืมจ้ะ
มันออกไปเรื่อยเดี๋ยวนี้เต็มโปแล้ว
โอ้
อะมิโน กาดินดีพืชงาม อะมิโนกาฟื้น